ขั้นตอนการขอผ่อนผันทหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณสมบัติของผู้ขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร ต้องมีสัญชาติไทย เกิดในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไม่ได้กำลังศึกษาวิชาทหาร หรือสำเร็จวิชาทหารชั้นปีที่ สาม และมีสถานะเป็นนักศึกษาชาย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
ขั้นตอนที่ หนึ่ง ต้องกรอกข้อมูลลงทะเบียนยื่นความประสงค์ขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร ลงใน Google Form
ให้นักศึกษาสแกน คิว อาร์ Code ในช่องขั้นตอนที่ หนึ่ง เพื่อเข้าสู่ระบบ Google Form ยื่นความประสงค์ขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร
ให้นักศึกษากรอกข้อมูลตามความเป็นจริงและถูกต้อง การยื่นความประสงค์จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วน ก่อนส่งตรวจทานให้เรียบร้อยก่อนส่งครับ
ขั้นตอนที่ สอง ต้องดาวน์โหลดใบปะหน้าคำร้อง แล้วกรอกข้อมูลและจัดเตรียมเอกสาร จัดเรียงเอกสารประกอบคำร้องตามลำดับให้เรียบร้อย
ให้นักศึกษาสแกน คิว อาร์ Code ในขั้นตอนที่ สอง เพื่อดาวน์โหลดเอกสารใบปะหน้า
เสร็จแล้ว ให้นักศึกษาถ่ายเอกสาร กรอกข้อมูลด้วยปากกาน้ำเงิน ส่วนที่ หนึ่ง เป็นข้อมูลส่วนตัวนักศึกษา ที่อยู่ตามสดเก้า และเขียนชื่อจังหวัดตามสดสามสิบห้า ของนักศึกษา ในส่วนที่ สอง คือเอกสารที่นักศึกษาต้องเตรียม หนึ่ง สำเนาสดเก้า หน้าหลัง สอง ฉบับ สดเก้า สถานที่ติดต่อสัสดีอำเภอ หรือเขตตามทะเบียนบ้านของบิดา หลักฐานที่ต้องเตรียมไป ทะเบียนบ้านตัวจริงที่มีชื่อนักศึกษาและชื่อบิดา บัตรประชาชน สูติบัตร หากเปลี่ยนชื่อสกุล ให้นำใบสำคัญไปด้วย ให้นำเอกสารตัวจริงและสำเนาไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอสดเก้า สอง สำเนาสดสามสิบห้า สอง ฉบับ สดสามสิบห้า สถานที่ติดต่อหน่วยสัสดีเขต หรือหน่วยสัสดีอำเภอ หรือบางที่ผู้ใหญ่บ้านจะนำมาส่งให้ลูกบ้าน หลักฐานที่ต้องเตรียมไปขอที่สัสดีอำเภอ ใบสำคัญสดเก้า และบัตรประชาชน กรณีไม่สามารถไปรับได้ด้วยตัวเอง ต้องมีหนังสือมอบอำนาจ สำเนาบัตรประชาชนผู้มอบอำนาจ และผู้รับอำนาจ สาม สำเนาบัตรนักศึกษา สอง ฉบับ สี่ สำเนาบัตรประชาชน หนึ่ง ฉบับ ห้า สำเนาทะเบียนบ้าน หนึ่ง ฉบับ หก ใบรับรองการเป็นนักศึกษา หนึ่ง ฉบับ ขอได้ในระบบ reg dot sut เข้าระบบมาแล้วให้เลือกที่ขอเอกสารออนไลน์ และบริการอื่น ๆ แล้วคลิกเข้าสู่บริการออนไลน์ เลือกใบรับรองการเป็นนักศึกษาภาษาไทย มีค่าบริการ ยี่สิบ บาท เลือกว่าจะไปรับเอกสารเอง หรือให้ส่งไปรษณีย์ เอกสารต้องเรียงตามลำดับให้เรียบร้อย พร้อมใบปะหน้า สำเนาทุกฉบับต้องเซ็น สำเนาถูกต้องด้วยปากกาน้ำเงินทุกฉบับ
และส่วนที่ สาม สำคัญให้สแกน คิว อาร์ Code เข้าร่วมไลน์กลุ่ม ให้ตั้งชื่อเป็นรหัสนักศึกษาตนเอง กลุ่มไลน์ใช้สำหรับถามตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนผันในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เท่านั้น
ขั้นตอนที่ สาม นำเอกสารมาส่งที่ห้องงานวินัยนักศึกษาและการทหาร อาคารกิจการนักศึกษา หนึ่ง เริ่มรับเอกสารตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น